ครับสวัสดีครับ พ่อใหญ่ถาผ้าแสบมื้อนี้กา ช่องพ่อใหญ่ถาผ้าแสบนี่กินเมนูเก่าเวลาเนื้อเนื้อตัวนี้ย่างย่างสันมันตัวนี้เนื้อสดสิมีผักนั่นผักนี่มีหลายผักผักคุณเลิศ หยังหมักถั่วฟู ผักหอมเปหอมสะระแหน่นี่ผักใส่ ว่ามันขมอยู่ดอกแต่ว่าหันมัก จะได้กะ มื้อนี้กินกับไผโอ้ลูกเขยมันบ่ได้ไปเรียนรถมื้อนี้มันเลยมา
สวัสดีครับบ่าวสิงห์ครับ มื้อนี้เฮา กินเนื้อครับ หยุดงาน ก็เลย มาเล่นบ้าน
อ้าวอ้าวโจะโจะแซ่บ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 
เฮาก็มีเนื้อสัน ย่าง
นี่ผักใส่ คนมักขมคนมักเผ็ดกินแนวนี้ กินยามไหนแซ่บคู่เทื่อเลยพ่อใหญ่ทานี่ว่ะ นี่
เนื้อขาลายครับ
อันนี้ผักขี้ริ้วผักขี้ริ้ว
ใส่ตอนใหญ่ๆเลยครับ
นี่ตับมันตับมันโอ้ตับงัวตับงัวว่ามันตับมัน
อืม โดนๆเนี่ยมาเล่นบ้านครับ
จำเทือนจำนี่สิบ่ถึงใจไปเลยสิสดแก้วน้ำกลนเรา ตอนนี้จำซะก่อน
โอ้แมงวันก็หลายครับ นี่ครับเนื้อสัน อืม หมักไส้ครับ ลึกลงไป ก็ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบนะครับ คนโดนได้กิน ข้าวนำพ่อเรา
พ่อใหญ่ถาผ้าแสบปากว่าทันใดมัน แสบหลาย
พริก
แต่ละคำเดี๋ยวว่ามันคักเติบอยู่แล้ว
เนื้อสุกอย่าง
อันนี้ขนาดมัน ขนาดงัวขนาดงัวบ่มันขนาดมันโอ้ยเว้าผิด ขอโทษขออภัยนี่ขนาดขนาดงัวบ่แม่นขนาดมัน แต่แนวแซ่บๆไว้แนมมึงโอ้ยผู้
ข้าวเหนียวร้อนนึ่งใหม่ๆครับ ข้าวเหนียวบ้านเรา ขาวงามดีขนาด ใส่เลยครับ เนื้อขาลาย อืม ฟังอยู่ คืนฝนก็ตก ต้องบ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับ อำเภอนาตาลฝนตกไหมครับ เมื่อคืน ตกบ่แห้งครับ เนื้อสันย่าง พอจะฟังอีเดือด คุยเลยครับ ใส่เขาครับ
ใส่ ใส่คะน้างัวอีกก่อนบ่ใส่คะน้ามันดอก โอ้ยแต่ตับ ตับเบิดเหลืออันเดียวจงไว้ จงไว้อัน กินคำสุดท้ายบ่วะ จำก็บ่ถนัดปานใดดอก สดแม่มันเอาเลยเถื่อ
ตกใจครับ อืม เบิดเท่านั้นครับ หน้าบ้านกินแต่เนื้อ หน้านี้มันหายาก มันบ่คือหน้าแล้ง ติดมันนิดๆ อืม กินมันครับ มันขนาด อืม โดนๆนี่กินแซ่บครับ อยากกินมัน ใส่หมักใส่ บ้านเน่า ตัวอีกไหม โอ้ อืม ใส่นะครับ
วันนี้ท้าผ้าแซ่บมื้อนี้ จ้ำจุ อย่างแน่ สดแน่ จะไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อช่องพญาถาพาแซ่บนั่น
ฝากติดตามพอนะครับช่องพอยขาผ้าแซ่บ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้ ครับเอาแบบนี้แล้วครับ